ปูชโกลภเตปูชังแปลว่าผู้บูชาย่อมได้รับการบูชา วันทโกปฏิวันทนังแปลว่าผู้ไหว้ย่อมได้รับการไหว้ตอบ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือรายการกฏแห่งกรรมผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันด้วยเรื่องขำๆสักเรื่อง มีนักวิชาการชื่อดังท่านหนึ่ง นั่งเครื่องบินไปไหนไม่รู้แต่นั่งเครื่องบินนานนานๆก็ไม่ถึงสักที เกิดความรำคาญขึ้นมาก็เลย ไม่รู้จะทำอะไรปลุกเพื่อนที่เดินทาง นั่งติดกันนะความจริงไม่รู้จักกันหรอกเพียงแต่นั่งติดกันเขากำลังหลับอยู่ดีๆ ปลุกเขาขึ้นมา ก็ถามว่า พี่อยากจะเล่นเกมบ้างมา เกมอะไรอ่ะ คือผมผมจะถามปัญหาพี่ไง นะอ่าถ้าถ้าผมถามแต่พี่ตอบไม่ได้นะ พี่ให้ผมห้าบาท แล้วจากนั้นพี่ก็ถามผมมั่งแล้วถ้าผมตอบไม่ได้นะผมให้พี่ร้อยเลย ฮะให้เท่าไหร่ฮะ ร้อย อ่าโอเคตกลง นักวิชาการก็เริ่มถาม เอ่อดวงจันทร์นี่ห่างจากโลกกี่กิโลเมตรครับ ผู้ชายคนนั้นนิ่งตอบไม่ได้ควักสตางค์ออกมาให้ห้าบาท นักวิชาการก็บอกเนี่ยง่ายมากห่างแค่ สามแสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองพระจันทร์ห่างจากโลกนะครับอ่าเอาละคราวนี้พี่ถามผมมั่ง พี่คนนั้นแกก็เงียบอยู่สักครู่แล้วก็ถาม อะไรเอ่ยเดินขึ้นเขามีสามขาตอนขึ้นมีสามขาแต่พอเดินลงมามีสี่ขา ว่าว่าไงนะฮะ อะไรเอ่ยเดินขึ้นเขามีสามขาเดินลงมามีสี่ขา นักวิชาการเค้นสมองอยู่ตั้งครึ่งชั่วโมงก็ยังตอบไม่ได้ ในที่สุดก็ยอมควักกระเป๋าจ่ายให้ร้อยหนึ่ง อ่าพี่อ่ะเอาไปร้อย อ่ะพี่ คำตอบ ตอบว่าไงครับ อืมไม่รู้สิ เสร็จแล้วแกก็จ่ายเงินให้นักวิชาการห้าบาทก่อนที่จะเอนตัวหลับต่อ <laughs> คนฉลาดเนี่ย ไม่ใช่เป็นผู้ชนะเสมอไปหรอกท่านผู้ฟังอ่า เอออยู่ดีๆหาเรื่องเสียเงินพับผ่าเถอะอืม มีพนักงานไปรษณีย์คนหนึ่งปกติแกเป็นคนหัวเก่าโบราณแต่วันนั้นท่าไหนไม่รู้ใส่ตุ้มหูมาทำงานอันเบ้อเร่อเลย ทั้งที่ปกติเนี่ยแกเป็นคนหัวเก่าหัวโบราณมากเลย ทีนี้เพื่อนก็บอกว่าโอ้ตายนี่เพิ่งรู้ว่าพี่ก็นิยมแฟชั่นสมัยใหม่เหมือนกันนะใส่ตุ้มหูอันเบ้อเร่อเชียว แกก็บอกว่าก็ไม่ได้นักหนาอะไรแล้วแค่ตุ้มหูข้างเดียว อ้าวแล้วใส่มานานได้ยังไงพี่ ก็ ตั้งแต่ เมียผมเก็บได้ในรถผมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะแหละก็บังคับให้ผมใส่เรื่อยมาโอ้โหเวรกรรม เออ จะทำอะไรทิ้งก็ต้องให้เมียจับได้อืม ทำอะไรก็ต้องให้รอบคอบเดี๋ยวปล่อยหลักฐานไว้จนเมียจับได้อยู่ก็ลำบากหน่อยสิพี่นะ มีเรื่องเล่าของจีนอยู่เรื่องหนึ่ง กล่าวถึงว่ามีงูอยู่ตัวหนึ่งปรากฏว่า ส่วนหัวกับส่วนหางของมันเกิดโต้เถียงทะเลาะกันใหญ่ ส่วนหัวก็บอกว่าแกจะต้องเชื่อฟังฉันสิ ฉันอยู่หัวหางก็บอกว่าแกนั่นแหละควรจะเชื่อฟังฉันมั่งไม่ใช่ถือว่าเป็นหัวแล้วนึกจะลากไปไหนก็ไป หัวก็บอกอย่าฝันไปเลย ข้างหัวเนี่ย มันมีหูเอาไว้ฟังมีตาเอาไว้ดูมีปากเอาไว้กินอาหาร เวลาคลานฉันก็อยู่ข้างหน้า ส่วนแกมีความสามารถอะไรฮะไอหางจ้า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 ชะ ฉันปล่อยให้แกคลานนะแกถึงได้คลานไปได้ ถ้าฉันไม่ปล่อยดูสิว่าแกจะคลานได้ไหมพูดจบมันก็รัดพันตัวเองกับต้นไม้สามรอบ ทีนี้ต่อให้ส่วนหัวจะกระเถิบไปข้างหน้ายังไงก็ไปไม่ได้จำเป็นต้องยอมสู่ฮกอ่ายกให้ส่วนหางเป็นพี่ใหญ่ อ้าวทีนี้ จาก เอาหัวเป็นหัวหน้าแล้วเปลี่ยนมาเป็นหางเป็นผู้นำมั่ง งูตัวนี้ก็ใช้ส่วนหางคืบคลานไปก่อนหัวก็ขยับตามหลังไป พอคลานไปไม่ได้เท่าไหร่ก็กลิ้งตกลงจากหน้าผาร่วงฟาดลงไปถึงกับความตาย ทั้งนี้ก็เพราะว่าหางมันน่ะ มันไม่มีตา มันไม่มีหู มันไม่มีอะไรสักอย่างมีแต่ความดื้อดันทุรังอยากจะเป็นผู้นำอย่างเดียว คนมักจะเกิดการต่อสู้ระหว่างสติสัมปชัญญะกับอารมณ์และความรู้สึก เหมือนกับส่วนหัวและหางของงูโต้เถียงกัน สติสัมปชัญญะเนี่ยชี้นำให้มีการตัดสินใจที่ถูกต้อง เดินทางสายกลางอย่างเคร่งครัดอารมณ์ความรู้สึกจะช่วยให้เราในรักษาดวงใจอันบริสุทธิ์ไว้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากคนยุคปัจจุบันสามารถหลอมรวมทั้งสองสิ่งไว้ในร่างเดียวกัน เกื้อหนุนซึ่งกันและกันสมองที่เยือกเย็นบวกกับหัวใจที่ระอุอุ่นนี้ ต้องสรรสร้างชีวิตอันกลมเกลียวขึ้นมาได้ครับ ท่านผู้ฟัง มีนิทานอยู่เรื่องหนึ่งครับ กล่าวถึงว่าครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเศรษฐีคนหนึ่งเป็นคนเจ้าอารมณ์ และความเจ้าอารมณ์ก็มักจะทำให้แกปวดหัวอยู่เป็นประจำ แกก็ประกาศว่าจะให้รางวัลอย่างงามแก่ใครก็ได้ที่สามารถรักษาอาการปวดหัวของแกได้ ก็มีหลายคนรวมทั้งหมอที่เชี่ยวชาญต่างก็เสนอแนะวิธีรักษาโรคปวดหัวให้เศรษฐีคนนี้ แต่ก็ไม่มีใครสามารถจะทำให้เขาดีขึ้นได้เลย อยู่มาวันหนึ่งมีฤาษีตนหนึ่งมาเยี่ยมท่านเศรษฐี ท่านเศรษฐีก็บอกเกี่ยวกับโรคประจำตัวให้เศรษฐีรู้ เศรษฐีก็อ่าฤาษีก็บอกกับเศรษฐีบอกว่าโธ่เอ้ย วิธีการรักษาไอ้อาการปวดหัวของเจ้าเนี่ยมันง่ายนิดเดียว นั่นก็คือเจ้าจะต้องมองทุกอย่างให้เป็นสีเขียวตลอดเวลาแล้วโรคของเจ้าจะหายไปลูก เศรษฐีก็ดีใจมากก็คิดว่าสิ่งที่ฤาษีแนะนำเขานั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายมากเลย เพราะว่าเศรษฐีเป็นคนมีสตังค์นี่ วันรุ่งขึ้นเศรษฐีก็จ้างช่างทาสีมาเป็นร้อยคนมาช่วยกันทาสีหมู่บ้านให้เป็นสีเขียวทั้งหมดเขียวทุกหลังหลังคงหลังคาเขียวหมด นอกจากนั้นไอ้ความที่รวยมากเนี่ยยังซื้อเสื้อผ้าสีเขียวให้ทุกคนในหมู่บ้านใส่ ตอนนี้ไม่ว่าท่านเศรษฐีมองไปทางไหนก็จะเป็นสีเขียวตลอดเวลาตามคำแนะนำของฤาษี อาการปวดหัวของแกก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นก็เริ่มเป็นคนยิ้มง่ายแล้วก็มีความสุขมากขึ้น สองสามเดือนถัดมา ท่านฤาษีก็กลับมาเยี่ยมเศรษฐีอีกครั้งหนึ่ง ไปเจอช่างทาสีคนหนึ่งช่างทาสีก็ร้องตะโกนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านฤาษีท่านจะเข้ามาในหมู่บ้านในชุดนี้ไม่ได้ เดี๋ยวผมจะทาสีชุดท่านได้เป็นสีเขียวก่อน ฤาษีรีบวิ่งหนีเข้าไปในบ้านเศรษฐีเลยอ่าไปเจอกับเศรษฐีในบ้านแล้วก็ตำหนิบอกว่า ทำไมนะเศรษฐีเจ้าถึงได้เสียเงินเสียทองและเวลามากมายไปเปลี่ยนสิ่งต่างๆรอบตัวเจ้านะฮะ เราไม่ได้บอกให้เจ้าไปเที่ยวทาสีทุกอย่างให้เป็นสีเขียวสักหน่อย เจ้าเพียงแค่สวมแว่นตาสีเขียวเท่านั้นเจ้าก็จะมองเห็นทุกอย่างรอบตัวเป็นสีเขียวแล้ว ครับ หากเราต้องการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราไม่จำเป็นจะต้องไปเปลี่ยนทุกคนหรือว่าทุกอย่างนะครับเราเพียงแต่เปลี่ยนตัวเราเองก่อนแล้วเราก็จะพบว่าทุกสิ่งรอบตัวของเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นเดียวกัน นี่เป็นนิทานเรื่องการพัฒนาศักยภาพของด็อกเตอร์อาจองค์ชุมสายณอยุธยาครับ ถ้าได้ยินเสียงอะไรผิดปกติ เมื่อยังไม่รู้แน่ว่าเสียงนั้นเกิดจากอะไรก็อย่าเพิ่งตื่นตกใจ อย่างนิทานเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ โจรคนหนึ่งย่องเข้าไปลักของในบ้านโดนเจ้าของบ้านเขาไล่จับ มันก็วิ่งหนีไปพร้อมกับระฆังใบหนึ่ง ตอนที่หนีขึ้นไปบนยอดเขาก็ถูกเสือจับกินเสียระฆังที่หลุดจากมือโจรก็ตกอยู่บนพื้นดิน ลิงฝูงหนึ่งมาพบเข้าก็เอาไปเล่น ลิงเล่นระฆังนี่มันก็เกิดเสียงเงงางเงงางดังได้ยินไปถึงในหมู่บ้าน พวกชาวบ้านรู้ข่าวว่ามีคนไปตายบนภูเขานั่นก็ลงความเห็นกันว่า มีปีศาจร้ายสิงอยู่บนเขานั้น มันคงจะลงมากินชาวบ้านต่อไปเป็นแน่ชาวบ้านก็พากันตกใจกลัว รีบขนของหนีออกไปอยู่ตำบลอื่น มีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งคงจะมีปัญญามากกว่าคนอื่นๆ ก็รู้ว่าเป็นเสียงพวกลิงได้ระฆังเอาไปเล่นกัน ก็เข้าไปรับอาสาเจ้าเมืองบอกว่าถ้าเจ้าเมืองจะจัดของมีราคาให้นะ อ่าเขาก็จะเอาขึ้นไปเซ่นผีร้ายนั่น เจ้าเมืองก็จัดให้ตามประสงค์ ทั้งสัญญาว่าจะยกที่ดินส่วนหนึ่งให้อีกด้วย ผู้หญิงคนนั้นก็รับทรัพย์และเครื่องสังเวยเสร็จแล้วก็จัดทำพิธีให้หน้ายำเกรงเกิดศรัทธาหน้าเลื่อมใส แล้วก็นำเครื่องสังเวย ที่เป็นผลไม้ลิงชอบเนี่ยพาขึ้นไปบนเขา พวกลิงเห็นผลไม้ของโปรดก็ทิ้งระฆัง พากันมากินผลไม้อย่างเพลิดเพลิน ผู้หญิงคนนั้นก็ได้ช่องก็ตรงไปคว้าระฆังกลับลงมา ตั้งแต่นั้นก็ไม่มีผู้ใดได้ยินเสียงระฆังน่ากลัวอีกคนทั้งหลายในเมืองก็เลื่อมใสนับถือผู้หญิงคนนั้นเป็นอันมาก ท่านผู้ฟังเพียงแต่ได้ยินเสียงยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุแห่งเสียง ก็ไม่ควรจะตื่นตกใจไป ดังเช่นนิทานเตือนสติเรื่องนี้ครับ การอ้างเอาพระราชาผู้เรืองอานุภาพว่าเป็นผู้คุ้มครองตนจะช่วยให้เรามีชีวิตอยู่ได้ ด้วยความสวัสดี อย่างเรื่องลูกกวางอ้างว่าพระจันทร์เป็นเจ้านายของตัวอ่าเรื่องเป็นยังไงครับ มีช้างโขลงหนึ่งอาศัยอยู่ในป่าทักษิณประเทศ บังเกิดฝนแรงพวกช้างก็อดน้ำก็มีความเดือดร้อนมากก็พากันไปร้องทุกข์กับหัวหน้าว่า เออข้าแต่พญาช้าง บัดนี้ป่าที่เราอยู่อาศัยนี่ขาดน้ำอ่ะ พวกข้าพเจ้านี่ต่างได้รับทุกขเวทนา ข้าพเจ้าทราบมาว่าที่ชายป่ามีสระน้ำอุดมสมบูรณ์ มีเหล่าสัตว์ สี่เท้าสองเท้าพากันไประงับความกระหายน้ำที่สระนั้น เราพากันไปหาน้ำที่สระนั้นบ้างไม่ดีเหรอ พญาช้างได้ฟังอย่างนั้นก็ออกจากโขลงไปเที่ยวหาสระนั้น พอหาพบแล้วเมื่อถึงเวลาจะกินน้ำ พญาช้างก็ชักโขลงไปกินน้ำที่สระนั้นจนพวกลูกกวางถูกช้างเหยียบตายซะหลายตัว พวกกวางก็บังเกิดความวิตกว่าถ้าหากว่าช้างชักโขลงไปที่นั่นบ่อยๆ ก็คงจะเหยียบลูกมันตายหมดสักวันหนึ่ง กวางชราตัวหนึ่งได้ยินพวกกวางบ่นปรับทุกข์กัน กวางชราก็บอกว่าเออพวกเจ้าอย่าได้เป็นทุกข์เป็นร้อนไปเลย เดี๋ยวข้าจะจัดการแก้ไขเรื่องนี้ให้สำเร็จ กวางชราให้ความมั่นใจแก่พวกกวางทั้งหลายแล้วก็เดินทางไปหาพญาช้าง คิดว่าจะเข้าไปหาพญาช้างด้วยวิธีไหนถึงจะปลอดภัย ก็ขึ้นไป บนยอดเขาใกล้ๆกับโขลงช้างเสร็จแล้วก็พูดกับพญาช้างบอกว่าเออข้าแต่พญาช้าง ข้าพเจ้ามาพบท่านครั้งนี้โดยพระราชบัญชาของพระจันทร์ซึ่งเป็นเทวดาผู้เป็นใหญ่ในท้องฟ้า พญาช้างก็ถามว่าอ้าว ท่านมาหาเรามีประสงค์อะไรล่ะ ข้าพเจ้าเป็นทูตคือพระจันทร์นะมีพระบัญชา ให้ข้าพเจ้ามาแจ้งแก่ท่าน ว่าการที่ท่านมาขับไล่พวกกวางที่พระองค์โปรดให้รักษาสระอยู่นี้เป็นการไม่บังควร อ้าวเหรอเอ๊ะเรื่องนี้เราไม่รู้อ่ะเออต่อไปเราจะไม่กล้ำกลายสระแห่งนี้อีกละ ถ้าอย่างนั้นท่านจงตามข้าพเจ้ามา ข้าพเจ้าจะนำท่านไปเฝ้าจันทรเทพเจ้าแห่งดวงจันทร์ท่านยังพิโรธอยู่ ท่านจะได้ทูลขออภัยในความผิดพลาดในครั้งนี้ พญาช้างก็ตามกวางชราไปยังสระ เวลานั้นเป็นเวลาค่ำพระจันทร์เต็มดวงจนเห็นเงาในน้ำได้ถนัด กวางก็ชี้ให้พญาช้างเห็นเงาพริ้วพริ้วของพระจันทร์อยู่ในสระ แล้วก็สั่งให้พญาช้างคุกเข่าลง พญาช้างก็คุกเข่าแล้วก็บอกว่า เออ ข้าแต่ท่านผู้ทรงศักดิ์ ข้าพเจ้าได้กระทำความผิดครั้งนี้ด้วยความโง่เขลา ท่านจงโปรดยกโทษให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดช้างกระทำความเคารพเสร็จแล้วก็กลับไปยังถิ่นของตัวครับ <laughs> นั่นก็เป็นเรื่องของการ ใช้สติปัญญาผสมผสานกับธรรมชาติเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์ครับปัญญานี่ดีที่สุดเลยครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ เรื่องลูกราชสีห์ท่านผู้ฟัง มีลูกราชสีห์ตัวหนึ่งไปคบสุนัขจิ้งจอกเป็นเพื่อน พอราชสีห์ผู้พ่อรู้ก็เข้าไปห้ามอ่า บอกอย่าไปคบสุนัขจิ้งจอกเป็นเพื่อนเลยลูกเอ้ย เพราะธรรมดาสุนัขจิ้งจอกมันนิสัยมันฉลาดแกมโกงมันเลวมากกว่าดี นานไปจะพลอยพาให้ลูกเป็นอันตรายไปด้วยใหม่ๆมันก็ดีเยอะ แต่ลูกราชสีห์ไม่ยอมเชื่อพ่อ คงคบหาสุนัขจิ้งจอกเป็นเพื่อนต่อไป เสร็จแล้วก็พามาอยู่ด้วยกันเลยในถ้ำทองที่อยู่ของราชสีห์นั่นแหละ วันหนึ่งเจ้าสุนัขจิ้งจอกก็รำพันว่ามันอยากจะกินเนื้อม้า ลูกราชสีห์ก็ทำตัวเป็นเพื่อนที่ดี อาสาจะไปจับม้ามาให้สุนัขจิ้งจอกเพื่อนรักกินเนื้อ สุนัขจิ้งจอกก็บอกว่า ข้ารู้ว่ามีม้าอยู่ที่ไหนเดี๋ยวแกไปเอามาให้ข้าด้วยนะแล้วมันก็พาลูกราชสีห์ไปที่ริมแม่น้ำใกล้เมืองพาราณสีนั่นแหละ ที่ตรงนั้น ทหารเขานำม้าหลวงมาเลี้ยงทุกวัน ลูกราชสีห์ก็จับม้าได้ตัวหนึ่งก็กลับมายังถ้ำที่อยู่ด้วยกำลังมหาศาลของราชสีห์นี่นะ เอามาให้สุนัขจิ้งจอกเพื่อนรักกินอย่างสบายๆพ่อของราชสีห์หนุ่มก็ตักเตือนอีกบอกว่าโอ้ยลูกไม่ควรจะไปจับม้าที่แม่น้ำใกล้เมืองนั้นอีกนะ อันนั้นน่ะเป็นม้าของพระราชานะ ถ้าลูกไม่เชื่อพ่อแล้วกลับไปเชื่อเพื่อนที่เห็นแก่กิน กินไม่เลือก ไม่นึกห่วงเพื่อนว่าจะไปมีภัยมีอันตรายคราวนี้ลูกจะต้องลำบากถึงแก่ชีวิตก็ได้นะ แต่ลูกราชสีห์ก็ยังไม่เชื่อฟังนะ ดังนั้นอีกไม่นานต่อมาสุนัขจิ้งจอกก็มารำพันอยากจะกินเนื้อม้าอีก ลูกราชสีห์ก็ออกไปจับม้าที่ริมแม่น้ำใกล้เมืองอีก คราวนี้ปรากฏว่ามีนักแม่นธนูของพระราชาคอยเฝ้าดูอยู่ พอเห็นราชสีห์หนุ่มกระโจนกัดม้าเขาก็ยิงธนูไปถูกราชสีห์ถึงกับความตายเลย สุนัขจิ้งจอกพอเห็นเพื่อนตายไปแล้วก็แล้วกันมันก็กลับไปอยู่ในถ้ำดินของมันตามเดิมโดยไม่ได้นึกอะไรอาวรณ์เพื่อนแต่อย่างใด ลูกราชสีห์ต้องตายไปเพราะไม่เชื่อฟังคำสอนของพ่อแต่กลับไปมั่วสุมกับเพื่อนที่เลวอย่างสุนัขจิ้งจอกนั่นก็เป็นนิทานที่เขาเล่าเพื่อเตือนใจ ให้ระวังในการคบหาสมาคมกับเพื่อนนะครับ ท่านผู้ฟังเคยได้ยินคำว่าเถนตรงไหมครับ เถนตรงเนี่ยมีความหมาย คล้ายๆกับ เชื่อมั่นหรือว่าอาจจะดื้อรั้นด้วยก็ได้อ่ะอันนี้มาจากไหนครับ เถนตรงนี่มีที่มาจากนิทานไทยโบราณก็เกี่ยวกับเรื่องตาเถนยายชีแหละครับแต่ว่าไม่ใช่เรื่องสัปปะดีสีประดนอะไร คือมีตาเถนคนหนึ่งแกถือความตรงเนี่ยเป็นสาระสำคัญของชีวิตแกเป็นอย่างยิ่ง แกทำอะไรก็จะต้องตรงทีเดียวไม่อ้อมค้อมพูดก็พูดตรงๆไม่เกรงใจใครไม่อ้อมค้อม เดินไปไหนแกก็เดินไปตรงๆไม่มีการอ้อมค้อมเช่นเดียวกัน วันหนึ่งแกเดินผ่านไปกลางนา ตั้งหน้าตั้งตาไปทิศเหนือนะเดินมันเรื่อยไป ไปเจอกับต้นตาลเขาต้นหนึ่งขวางทางอยู่แกก็ไม่ยอมหลบ เพราะวิสัยความเป็นคนตรงของแกนะแกจะไปของแกตรงนั้นแหละให้ได้ แทนที่จะเดินอ้อมไปสักหน่อยแกก็ไม่ยอม แกกลับปีนขึ้นต้นตาลตรงไปถึงยอดแล้วก็ข้ามยอดตาลไปอีกซีกหนึ่งของลำต้น เสร็จแล้วไอ้แกก็ไต่ลงไป แต่ไอ้ตอนที่ไต่ลงในแทนที่แกจะหันหน้าเข้าต้นตาล แกก็หันหน้าไปทางทิศเหนือไอ้ทางที่แกจะไปอ่ะก็คือหันหลังให้ลำต้น ด้วยความเป็นคนตรงของแกนั่นเองแกเดินหน้าแล้วไม่มีการกลับหลังว่าอย่างนั้นนะ ทีนี้ตอนที่กำลังทุลักทุเลกับการปีนลงมาเนี่ยเพราะแกหันหน้าออกจากต้นตาลยายชีก็เดินมาเห็นเขาก็ร้องเตือนว่าตาเถน ทำไมไม่ไต่ลงมาหันหน้าเข้าหาต้นล่ะ หันหลังให้ต้นที่จะตกลงมาตายเสียเปล่าๆตาเถนก็เถียงไม่ได้ฉันเป็นคนตรง ฉันจะไปทางข้างหน้าเนี่ยฉันจะไม่กลับหลังเด็ดขาด ว่าแล้วแกก็ไต่ลงมาจากต้นตาลโดยหันหลังให้ต้นอยู่อย่างนั้นแหละนะในที่สุดตาเถนก็ตกลงมาคอหักตายในที่สุด เถนตรงนี่เป็นอันตรายอย่างเนี้ย และเมื่อพูดถึงคนที่เถนตรงนี่ก็มักจะหมายถึงคนที่ทำอะไรตรงๆแล้วก็มักจะเกิดผลลัพธ์ที่เป็นอันตรายอย่างนี้นั่นเอง เถนตรงกับคนตรงนี่มันคนละอย่างนะครับ คนตรงคือที่เราใช้ว่าตรงแนวเนี่ยมันคนละเรื่อง ถ้าเป็นคนตรงเขาจะอ้อมต้นตาลไปหน่อยแล้วก็เดินต่อไปถึงจุดหมายได้โดยไม่มีอันตรายอะไรเกิดขึ้นกับตัวเอง คำว่าคนตรงก็คือคนที่รอบรู้สถานการณ์ต่างๆดีมีความยืดหยุ่นในตัวเอง อ่าทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะทอดทิ้งเป้าหมายหรือว่าอุดมคติอะไรของเขาไปเสีย แต่ในบางสถานการณ์ก็ต้องดำรงตนอย่างหนึ่งและในอีกสถานการณ์หนึ่งก็ต้องปรับแปรเปลี่ยนไปบ้างเป็นของธรรมดาอ่าโดยใช้หลักการเดิมนั่นเอง ภาษิตของจีน ที่ได้กล่าวถึงในหุยซือ ในหุยซือนี่ทีแรกก็เป็นคนธรรมดาแต่เก่งฉลาดต่อมาได้เป็นอัครมหาเสนาบดีของแคว้นเหลียง ต่อมาปรากฏว่า มีจวงจื้อเพื่อนเก่า เดินทางไปเยี่ยมเยียน อวยพรเขา แต่ปรากฏว่ามีคนสอพลอกับหุยซือ บอกว่าจวงจื้อนั้นไม่ได้มาดีหรอกมาแคว้นเหลียงคราวนี้ ก็เพื่อจะมาหาทางชิงตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีของท่าน เอาละสิทีนี้ หุยซือได้ฟังก็ตกใจรีบสั่งให้ทหารไปเที่ยวหาตัวจวงจื้อเพื่อจะจับกุมนะ ทหารตระเวนหา ทั่วทั้งเมือง สามวันสามคืน ก็ยังหาตัวจวงจื้อไม่เจอ จวงจื้อน่ะรู้สึกขำอยู่ในใจ ก็เลยลอบเข้าไปในที่พักของหุยซือเพื่อนเก่า พอพบหน้าก็บอกกับหุยซือบอกว่า เฮ้ เพื่อนเอ้ย เคยได้ยินไหมว่าทางใต้เนี่ยมีนกอยู่ชนิดหนึ่งเขาเรียกว่านกหยวนโจว ท่านเคยได้ยินบ้างหรือเปล่า นกหยวนโจวนี่มักจะบินจากทางใต้ขึ้นไปทางเหนือเป็นระยะทางไกลเป็นร้อยลี้ แต่ว่านกชนิดนี้ชอบความสะอาดแล้วก็ไว้ตัว ถ้าไม่ใช่ต้นอูถงนี่จะไม่หยุดเกาะ นะ แล้วถ้าไม่ใช่ลูกไผ่ก็จะไม่กิน ถ้าไม่ใช่ลำธารที่ใสสะอาดก็จะไม่ดื่มน้ำ นะ นกหยวนโจเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วมีนกเขาแมวตัวหนึ่ง ได้หนูเน่าหนอนขึ้นไปเป็นอาหาร ก็กำลังทึงอย่างหิวกระหายอยู่ในพงหนาม พอดีบนท้องฟ้าเนี่ยมีนกหยวนโจฝูงหนึ่งเนี่ยบินผ่านมา นกเขาแมวตัวนั้นก็ตกใจตวาดไปว่าไปให้พ้นนะใครนะจะกล้าดีมาแย่งเอาหนูเน่าของข้าไปก็ลองดูสิ ท่านเข้าใจเรื่องที่ข้าเล่าให้ฟังนี้หรือเปล่า ครับ พฤติการ อย่างเนี้ยในภาษาจีนมีสำนวนเปรียบเทียบอยู่คำหนึ่งว่าเอาจิตใจคนถ่อยมาวัดจิตใจสุภาพชน อ่าหรือว่าเอาใจโจรมาวัดใจพระ คนบางคนยึดถือตำแหน่งฐานะของตนเป็นชีวิตจิตใจยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้นกอดไว้ไม่ยอมปล่อยจนวันตาย มันก็เหมือนกับนกเขาแมวที่ได้หนูเน่าหนอนขึ้นมาตัวหนึ่งก็กลัวว่าจะมีใครมาแย่งเอาไปเสียอ่าอกสั่นขวัญแขวนห่วงโน่นพะวงนี่อย่างที่โบราณเขาบอกว่ามีทองเท่าหนวดกุ้งและนอนสะดุ้งจนเรือนไหวนะลักษณะอย่างนี้ ครับเวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ